ค่ะ สวัสดีตอนสาย อันนี้นะคะ มาดู ขุด ขุดอะไรเขาเรียกขุดอะไรนะ วางสายไฟ วางสายไฟส่องสว่าง งานจราจร มีไฟวิบวิบวับวับนะ ตอนสายวันนี้ มาถึงกลางหมู่บ้านแล้วนะคะเนี่ย เร็วมาก แมคโครเล็ก ประมาณนี้ บรรยากาศตอนสายๆ ณ กกอก เราเข้ามากินข้าวนะคะ กำลังจะออกไปสวนอีก นี่นะคะ รถมอเตอร์ไซค์รับจ้างมารอแล้ว แดดคักโพดโพ นะคะสำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆแค่นี้นะคะ กกอกกำลังจะสว่างไสว ไปถึงโน่นนะคะ อันนี้ไปถึงโน่นนะคะ ห้วยบุ่งโน่น เสาไฟเนี่ยเราได้เปรียบ เราได้เปรียบกว่าหมู่บ้านอื่น หมู่บ้านเราระยะระยะ ใกล้ๆ ไม่ไกลเท่าไหร่ เราก็เลยได้ทั่วถึง ทั่วถึงริมถนน สุดจนเลยหมู่บ้านไป นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ จะรีบไปสวนค่ะเพราะจะฉิงมารอแล้วนี่ สวัสดีค่ะ